สวัสดีครับผมชื่อนายพาสุเครือวันครับชื่อชกมวยชื่อมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับอายุยี่สิบสองปีครับ อาชีพนักมวยไทยอาชีพครับผม กิจกรรมประจำวันของผมก็แบ่งเป็นสองช่วงครับช่วงเช้าก็จะวิ่งสิบห้ากิโลครับวิ่งเสร็จก็กลับมาเตะเป้าเตะกระสอบแล้วก็เสริมกล้ามเนื้อนิดนึงครับแล้วก็ อาบน้ำพักผ่อนครับส่วนช่วงบ่ายก็วิ่งวอร์มร่างกายสองกิโลเมตรครับวิ่งเสร็จก็มาซ้อมตามโปรแกรมครับซ้อมหนักกว่าตอนเช้าครับผม ด้วยโปรแกรมการซ้อมที่หนักครับผมเลยได้เข้าไปปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลปิยะเวทเพื่อปรึกษาการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรงขึ้นครับ หลังจากได้ปรึกษาแพทย์แพทย์ก็แนะนำให้ผมได้รู้จักกับเครื่องนวดกระตุ้นหัวใจครับผม หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ติดเครื่องวัดคลื่นหัวใจแล้วก็เครื่องวัดความดันแล้วก็เครื่องวัดค่าออกซิเจนในเลือดในระหว่างการทำเครื่องนวดกระตุ้นหัวใจครับผมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการรับบริการครับผมหลังจากที่ผมได้ใช้เครื่องนวดกระตุ้นหัวใจก็ทำให้การฟิตซ้อมของผมก็ดีขึ้นครับ เร่งได้ไม่หมดครับหายเหนื่อยไวครับซึ่งก็ส่งผลไปในการชกครับซึ่งทำให้ชกได้ดีครับตามมาตรฐานครับเร่งได้ไม่หมดครับผมก็หลังชกเสร็จก็หายเหนื่อย เร็วกว่าปกติครับผมก็ร่างกายไม่บอบช้ำครับ
ปัจจุบันนะครับในวงการกีฬานะครับมีการแข่งขันกันสูงมากขึ้นนะครับทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับนานาชาตินะครับระดับโลกมีมหกรรมการแข่งขันที่ใหญ่มากขึ้นแล้วก็มีโปรแกรมการแข่งขันให้นักกีฬาแข่งเนี่ยยาวนานมากขึ้นปัจจุบันมีเครื่องมือทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูมาช่วยให้นักกีฬาเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เร่งการฟื้นฟูมากขึ้นนะครับ เครื่อง EECP มีประโยชน์ต่อนักกีฬาสองส่วนนะครับสำคัญส่วนแรกก็คือช่วยในการเร่งการฟื้นฟูของนักกีฬานะครับหลังจากการแข่งขันนัดใหญ่ๆนะครับนัดที่หนักๆนะครับทำให้นักกีฬาเนี่ยมีการฟื้นตัวมากขึ้นข้อที่สองเครื่อง EECP ยังช่วยเพิ่มสมรรถภาพของนักกีฬาได้อย่างเช่นในรายของนักมวยนะครับจะสามารถเพิ่มความฟิตของนักมวยได้แล้วก็เพิ่มความทนทานทำให้นักมวยเนี่ยสามารถชกได้หลายยกมากขึ้นนะครับยืนระยะได้มากขึ้น เนื่องจากว่ากลไกเนี่ยเพิ่มเลือดไหลเวียนกลับไปที่หัวใจนะครับตอนที่ถุงลมบีบตัวนะครับทำให้มีการสร้างเส้นเลือดใหม่ๆเส้นเลือดฝอยตามกล้ามเนื้อนะครับทำให้ปริมาณของเส้นเลือดในกล้ามเนื้อเนี่ยมีมากขึ้นนะครับทำให้นักกีฬาเนี่ยเอาออกซิเจนไปใช้ตอนแข่งขันได้มากขึ้นเครื่อง EECP ยังมีส่วนช่วยในการเพิ่มความมั่นใจให้นักกีฬา เนื่องจากว่าหลังจากที่มีการใช้เครื่อง EECP จะทำให้คนไข้เนี่ยลดความวิตกกังวลความเครียด และก็ยังมีผล ในการช่วยให้นักกีฬาเนี่ยนอนหลับได้ดีขึ้นก่อนการแข่งขัน ซึ่งโดยปกติการแข่งขันรายการใหญ่ๆ หรือว่าการซ้อมเนี่ยนักกีฬาก็จะมีความตื่นเต้นนะครับ ถ้านอนหลับได้ดีก็จะทำให้ลดความกังวลมากขึ้น ทำให้แข่งกีฬาหรือว่าแข่งขันได้ผลที่ดียิ่งขึ้นครับ